สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจ.ค่ะ ครั้งนี้นะคะ เปิ้ลพาคุณผู้ชมนั้นมาท่องเที่ยวที่อำเภอสะเมิง ใกล้ๆเชียงใหม่นี่เองนะคะ ขับรถก็ประมาณชั่วโมงนิดๆเองก็มาถึงอำเภอสะเมิงแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นเลยข้างหลังเปิ้ลนะคะ มีข้าวบาเล่และข้าวสาลี เราอยู่กันที่ศูนย์วิจัยข้าวสะเมิงค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นท่องเที่ยวในศูนย์วิจัยข้าวสะเมิงแห่งนี้กันค่ะ และที่เปิ้ลเห็นอยู่นี่นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่คือข้าวสาลีนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเปิ้ลเองก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ว่าต้นข้าวสาลีเป็นแบบนี้ตั้งตรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะมาดู อยากจะมาเที่ยวชม แล้วก็มาถ่ายรูปกับทุ่งข้าวสาลีด้วยค่ะ ทุ่งข้าวสาลีสีทองเหลืองอร่ามที่อำเภอสะเมิง เป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย ในช่วงต้นปีประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม โดยทุ่งข้าวสาลีนั้นตั้งอยู่ในศูนย์วิจัยข้าวสะเมิง อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชม ถ่ายรูปสวยๆเป็นประจำทุกปี แต่ถ้าใครอยากเห็นทุ่งข้าวสาลีสีเขียวไปทั้งแปลง ก็ต้องมาชมในช่วงประมาณเดือนมกราคมค่ะ นี่ก็เป็นต้นที่ยังเขียวๆอยู่นะคะ นี่ก็จะมี2สายพันธุ์ มีทั้งข้าวสาลีแล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ ทุ่งข้าวบาเล่ที่ศูนย์วิจัยข้าวสะเมิงกว้างใหญ่ ท่ามกลางขุนเขาอันเงียบสงบ ที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งวิชาการให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวพันธุ์ต่างๆมากมาย นานาชนิดแล้ว ทั้งข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต ยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบ ที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศกับต้นข้าวสีเขียวสลับตัดเหลือง ที่พริ้วไหวไปตามแรงลม ถ้าใครอยากเก็บภาพสวยๆแบบนี้ แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆถึงเย็น เป็นช่วงพระอาทิตย์กำลังตกลับยอดเขา สาดแสงมากระทบกับต้นข้าว ได้บรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติกด้วยค่ะ การเดินทางมาชมทุ่งข้าวบาเล่ที่อำเภอสะเมิงนั้น สามารถมาได้ทั้งสองทางคือ ขึ้นมาทางอำเภอแม่ริม และขึ้นมาทางอำเภอหางดง ทั้งสองเส้นทางเดินทางได้สะดวกทั้งคู่เลยค่ะ และที่สำคัญมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่คุณสามารถแวะเที่ยวได้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2565 นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อสนับสนุนงบประมาณดำเนินการควบคุมไฟป่าและฝุ่นควัน ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กับมูลนิธิป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวถึงความร่วมมือ การสนับสนุนงบประมาณจำนวน 13,670,000 บาท เพื่อลดปัญหามลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของจังหวัดเชียงใหม่
เที่ยวเชียงใหม่กับอบจ.หมดเวลาลงแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ